สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือรายการ KTFC Man of the Match ครับ สัปดาห์นี้ครับ เกมที่บุกไปพบกับSIMORK FC ครับแฟนคลับของเราครับโหวตให้ครับ สุวัฒน์ กันทะโลครับเป็น Man of the Match ประจำสัปดาห์ครับ สวัสดีครับพี่
เบอร์ดี้เข้มหนึ่งในใจคุณ
อ่ะครับผมกี่ครั้งแรกของเราเลยที่แฟนคลับโหวตให้เราครับ รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่โหวตให้ผมในครั้งนี้ครับ
อ่ะเกมที่ผ่านมาเนี่ย ผลงานโดยรวมของทีมเราครับ พอใจไหม
พอใจครับ คือผลงานทุกๆคนเต็มที่และสู้เพื่อกรุงธน
ครับ
คือจะทำแบบเนี้ยคือทุกๆแมตช์
อืม
จะเต็มที่กับ ไอของทีมเรา
อ่าฮะ
คือทุกครั้งที่ลงไปคือเราเต็มที่กันตลอด
ครับผม
ครับ
อ่ะแล้วเราลองดูผลงานของตัวเราเองบ้างว่า 90 นาทีนี้เนี่ย เรามีพลาดตรงไหนบ้างครับลองนึกดู
เราก็ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าผมยังเล่นได้แบบไม่เข้าระบบสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ยังจะพยายามปรับและพยายามเข้าใจในรูปเกมมากยิ่งขึ้นครับ
ครับผมอ่ะอยู่กับเรามาเกือบ2 ปีแล้วครับอ่ะบรรยากาศในทีมเราเป็นไงบ้าง
โอเคครับบรรยากาศอบอุ่นดี แล้วก็เวลาซ้อมหรือว่าอะไรก็มีรุ่นพี่หรือว่า
ครับ
โค้ชทุกๆคนหรือว่าอะไร ก็พยายามทำให้ความอบอุ่นนั้นมีแรงใจและแรงฝึกซ้อมมากยิ่งขึ้นครับ
ผมอ่ะเกมหน้าเราเล่นในบ้านพบกับ สถาบันพละสมุทรสาครครับฝากแฟนคลับตามมาเชียร์หน่อย
แฟนคลับทุกคนครับ คือผมอยากให้แฟนคลับทุกคนมาดูในแมตช์นี้ครับ พวกเราจะพยายามทำให้เต็มที่และทุกวินาทีทุก 90 นาที และ ทุกๆคนทุก ที่แฟนคลับมาเชียร์แล้วผมก็จะทำให้ ทีมของเราดีที่สุดครับ
ครับผม
เบอร์ดี้เข้มหนึ่งในใจคุณ
ครับนี่ก็เป็นเสียงของสุวัฒน์ กันทะโลครับแบ็กซ้ายหมายเลข 38 ครับเป็นคนที่คุณนั่นแหละครับโหวตเข้ามาให้เราครับก็สำหรับวันนี้ครับผมแล้วก็สุวัฒน์ครับลาไปก่อนพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ